ขับรถวินอยู่ครับ ลูกค้ามันไปมาแบบสะดวกอยู่ แต่ตอนนี้พอมีโควิดก็ต่างคนต่างก็กลัวต่างต่างฝ่ายต่างระวังตัวกันนะ จากแต่ก่อนเนี่ยวันหนึ่งก็เกือบพันอยู่แต่มาถึงช่วงนี้ก็ ไม่เกินสองร้อยแหละต่อวันไปไม่ได้ถอยก็เจ๊ง เดินหน้าก็ประคองตัวอยู่เนี่ย แน่นอนแมสจะขึ้นจะมาขึ้นรถเนี่ยต้องดูเลยอะถ้าไม่ใส่แมสเนี่ย ไม่ไป
ไม่ให้ไปเลย
ไม่ให้ไปเลย ถ้าอาการผิดปกติก็ไม่เอาไม่เอาเหมือนกันต้องบอกให้เขาไปเอาแมสก่อน ถ้าเขาไม่มีใช่ไหมเราก็มีซ้ำรออยู่ ก็ต้องซื้ออีกเขาต้องจ่ายเพราะๆกับค่ารถ แต่ไม่ได้เอากำไรแค่ห้าบาทนะ เราซื้อมาห้าก็ขายให้เขาห้าถ้าเขาจะเอาถ้าเขาไม่เอาก็ ก็ไม่ต้องขึ้น มันอยู่ที่ตัวเราเราต้องสำนึกตัวเราก่อนใช่ไหม เราจะเป็นตัวตัวขยายหรือว่าตัวเบรก ถ้าเราตัวเบรกเราต้องป้องกัน ต้องป้องกันให้รอบคอบก่อนนะไม่ว่าจะขึ้นรถ จะยังไงแมส ก็ต้องมีเผื่อให้เรา อันนี้เราจัดหลักอยู่ตรงนี้ก่อนนะเฉพาะตัวเรา เราไม่อยากให้มันแพร่ไปเพราะตัวเราใช่ไหม